สวัสดีอย่างเป็นทางการครับผมขอต้อนรับสู่เติมอย่างเฮียเล่นอย่างเฮียเลย
ให้น้องแนะนำตัวก่อนดีกว่า
ครับผม
เชิญเลยครับ
สวัสดีครับ ชื่อทีเดชทรงสายกุลครับ ชื่อเล่นชื่อคีนะครับ ชื่อในเกม MSC tdkeane นะครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ ผมสรวิทย์โรจนศิลปินครับ ชื่อเล่นชื่อเปเปอร์ครับ ชื่อในเกมชื่อ PLMX Master 04ครับ
โอ้โห อ้าวกิจกรรมแรกวันนี้ที่เราจะมาเล่นกันเลยนะครับผม Wheel of Fortune วันนี้ได้ระดับแชมป์โลกมาเยือนขอบสนาม ต้องขอใช้ดวงของน้องหน่อย ผมไม่รู้นะว่าใครจะดวงซวยการากินีแค่ไหน แต่คนที่เดินเข้าตึกขอบสนามจะได้รับพรจากผมเรียบร้อย
มึงเนี่ยนะ
ผมเป็นคนเปิดดีมากนะ มือขึ้นตลอด ดู เฮ้ยเฮ้ย อ่ะลองดู tdkeane ดวงแชมป์โลกหมดหวัง มึงแข่งอย่างเดียวเลย
เหมือนมึงเอาแชมป์โลกมาเยี่ยมไปไปเปอร์ไปเปอร์ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยแย่ไง
ปัญหาคืออะไรรู้ป่ะ
ทำไมฮะ
พวกมึงหมุนใช่ป่ะเนี่ยตบเนี่ยตรงนี้ตรงนี้กูเมื่อกี้กูโผล่นี่อยู่คนเดียว เห็นไหมดูดิ ไม่ได้ลุ้นเลย
2.5 ล้านเลยพี่นิด
แต่เดี๋ยวเราเปิด TC เมื่อกี้ก่อนนะที่ได้มาจากการ
สองอัน
TC เมื่อกี้เห็นแล้ว
นี่เป็นระบบนี่คุณผู้ชม
ยังไง
Scarlet Witch
เฮ้ย บังคับเลยเหรอ
ต้อง TC ดับ30ก่อน
อ่ะ
กูนี่แหละกูนี่แหละ
เอาเกม
มีสกาเลตอ่ะ
เอาเกมติดเฟรมด้วยเหรอ ไม่กดกูไม่กดหรอกไม่เอาหรอก
เอาหน่อยนะ
เฮ้ยขอแชมป์โลก
รอเมาส์หายรอเมาส์หาย
เฮ้ยไปสูตร
สูตรใหม่ว่ะ
หายแล้ว
เอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิ ยุคกัน
เออมึงเก่งแต่เล่นจริงๆนะ
เรามองไปที่ตัว300 ล้าน
ต่อไปเป็น 92 overall ยังไงก็แล้วแต่ tdkeane เขาแต่ละคนเขามีสูตรเมื่อกี้
เฮ้ยเท่าไหร่อ่ะ
เออมึงเก่งแต่เล่นจริงๆนะ ไปต่อเลย EACC Supreme
เอาไปดิเอาดิชอบอยู่แล้วคนใจถึงอ่ะวิ่ง
เฮ้ย
ม่วงว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้
ตัวแบก
ดาบแรกของทีมชาติไทยเรา
ฮีโร่
นี่ให้เจ้าบ้านกดบ้าง
มีทีที
ไม่มีดีๆกันเลยอ่ะผมกดยังไงผมก็ได้เฮไม่เชื่อไปดูย้อนหลังได้
เดินด้วยโอ้โหโคตรหยาบเลย
วันนี้ไม่มีtop เลยว่ะ
เฮ้ย TC
เฮ้ย TC
TC
เฮ้ย
โอ้โหเอาอียิปต์ไอ้สัส โอ้ต้อนรับครับ
มาบ้างเว้ย
ตัวแรกของซาร่านะ
โอ้หนักเลย
โอ้โหไอ้สัส
TC แชมป์ ตัวนี้แชมป์โลกอ่ะ
เออมึงเก่งแต่เล่นจริงๆนะ
ตัวแรก
โอ้ยแพ็คนี้แหละวิ่งทุกตัว
วิ่งทุกตัว
วิ่งแน่
เอานะ
วิ่งแน่
วิ่งแน่
มา เฮ้ย เดี๋ยวนะที่89บวกหรือ79บวกเนี่ย
โควาสิ
โทษนะครับเออมึงเก่งแต่เล่นจริงๆนะ
ตัวแรก
คอยดูเดี๋ยวมาเลย
เดี๋ยวนี่มันหุ่น
เฮ้ยรองเท้ารู้เลย
เฮ้ยเอ็ม
เฮ้ย เฮ้ย แพงสุดในวันนี้แล้วตอนนี้
วันนี้แพงเลย
แพงมาก
เบลถ้าเปิดมาขนาดนี้360 ล้านแพงสุดมึงอย่าดีใจเลยกูพูดเลย
เสียไปหมื่นนึง
คือท่านี้
วิ่งแน่นอน
นะ
วิ่งเหี้ยตัวนี้วิ่งแน่นอน
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว91มันต้องวิ่งแล้วไง
ถ้ากูกดแล้วเดินเนี่ย
เฮ้ยรองเท้าสีดำตัวตำนาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย สุดยอด
แชมป์โลกแชมป์โลก
ไอ้คีนไม่กล้ากดแล้วนะ
ไม่อยากเปิดแล้ว
เบลหรือคีนเลือกมา
เฮ้ย สองพลังเผื่อจะได้เกิดสิ่ง
สองพลังเนี่ยเมื่อเรารวมกัน9
โอ้โห
พี่โด140 ล้านอยู่
มันก็ไม่ได้ดีหรอกไอ้เหี้ย
กติกาสักนิดหนึ่งต้องเอาชนะให้ได้ภายในเวลาที่กำหนด
ครับผม
90 นาทีใครชนะได้เอาไป 10,000 บาทจากพี่มิกครับผม
ใช่นะเดี๋ยวโอ้โหกูก็ใช่มั่วซั่ว
เฮ้ยคุณเฮ้ยใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ย
ใช่ใช่
คุณเทปเดี๋ยวโทษนะล้านหนึ่งไม่พอ โทษนะล้านหนึ่งไม่พอ
เหี้ยการแข่งขันระดับโลกกูเล่นมุกเฮ้ยเขาเล่นแคมว่ะ
ครับ
กูว่าหนักแล้วไอเกมแม่งเออใช่พี่เมื่อกี้ผมเห็นเขาเคลียร์อยู่
คนละครึ่ง
20 30
30
คนละครึ่งใช่ไหมเนี่ย
คนละครึ่งครับคนละครึ่งขอแค่ไม่แพ้พอแต่แชมป์โลกอ่ะมึงจะเสมอไหมล่ะ พี่เราเล่นพี่เราเล่น
เอามาตรงกลาง Ronaldo Ronaldo ยิงลูกนี้
มันไม่ใช่อะลูกนี้ไม่มี
เปเปอร์พี่ให้100
เฮ้ย
ได้
เจอลาดไปแล้วเจอลาด
เอา
เฮ้ยจับเลย
ลื่นจริงลื่น
ยิงอย่างเดียวเลย
โอ้โห เฮ้ย
ลาด
ไปดิ
โอ้โห
เอา
เฮ้ยฟังจลาดเฮ้ย
โอ้โห
เรียบร้อย โอ้ นี่คือความสามารถของสตีเฟนเจอราร์ด
มีโอกาสมาแล้วครับเดี๋ยว tdkeane จะต่อให้โดยการเล่นคีย์บอร์ดนะจ๊ะ
ออนไลน์4มาเนี่ยครบปีแล้วยังน่าจะไม่เคยเล่นคีย์บอร์ดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่คือแชมป์โลกนี่คือแชมป์โลก ตบมือครับ
แล้วมันกดท่าดีใจได้ด้วย โดว่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยสองเธอ
เฮ้ยโอ้โห มึงจะเก่งไปไหนคิน
เรียบร้อยอูสุดยอด
ตบมือให้tdkeane ครับ
ผู้ชนะเกมนี้ครับเป็นไมเคิล04กับtdkeane จากทีมทีเรสนะ
โอ้โห
4-0ขอบคุณน้องโรสวินด้วย
ขอบคุณที่มาร่วมสนุกเล่นด้วยกันโอเคขอบคุณทั้ง3คนมากๆเลยครับผมแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้าขอบคุณทุกคอมเมนต์วันนี้เติมอย่างเฮียเล่นอย่างเฮียไลฟ์ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แชมป์โลก